เอ้ยอย่าต่อพี่ก็สวัสดีคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะกับโดสเกมนะครับผมกับแมทจุดพักชายนะวันนี้ผมก็จะมาเกยนพงกันนะครับโฮ้ย let's go ได้ปลาไหมครับพี่ได้ปลาไหมพี่ได้ได้เอ้ยปลาอะไรพี่ได้อะปลาะทอง ปลาทองจริงวะแม่งเอ้ย no ป<ะ>ังมีคนได้ปลาทองแน่ <laughs> ถ่ายเลยอันนี้พี่ได้ปูด้วยเหรอพี่ได้ปูด้วยะพี่อยู่ดิเนี่ยใช่ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยหรอได้ปูแถมลำโพงมาด้วให้แถมลำโพงแล้วเขาว่าไงอ่ะ <laughs> เอ้ยปูแถบลำโพง5 minutes later สควย อุ้ยอะไรตัวอะไรอ่ะกล้วยไงกล้วยเราใส่แมวรู้จักเปล่าแมวเหรอแมวมาใส่แมวใส่ชุดกล้วยก็ยืนแมวมันชื่อแมวนี่ยืนไม่ไรสิงตัวอ่ะมันเหมือนไอ้นั่นนะคุณไอ้ตัวที่มันสู้กับงูอ่ะไอ้้ไอตัวที่มันสู้กับงูอ่ะคุณมันชื่ออะไรนะสู้กับงูใช่ใช่ที่ที่ที่เป็นคู่กัดกันอ่ะสัตว์อ่ะคุณสัตว์อ่ะคุณไม่ใช่ไม่ใคิวบีดี้ เอ้ยอย่าต่อพี่อ่านทำไมโอ้โอเคอ่ะชุดนี้มันเทเลทับบี้เออโอ้マイก็เฮ้ยเอาผาเองเธอไม่ใช่ดีรอบังเฮ้ยเสื้อแม่งสุดโด๊เสื้อพี่โหดมากอุ้ยเสื้อพี่แม่งเอี้ยไม่มดมาะตูกะ พี่อ้สุดโหดมากพี่โอ้ยสุดโหดเลยแม่งโคตรเสี้ยวเลยอ่ะก็เจอเจอเยอะมากเลยอ่ะที่แบบว่าแต่งโดนผู้หญิงแบบแต่งหน้ารากมากเแต่ว่าเสียวมาเป็นแบบเสียงแบบพี่สวัสดีท้าวสาวไอจิ๊บ ทำไมแต่งตัสวยจังเลยครัฟส่ะใช่ไม่่เลยลูกสลดโอ้งตัวสวยจลยช่วยหันหลังหน่อยได้ไหมรอะไร่ได้ลูกลตเรไรโอ้หเราขึ้นเราไม่เห็นตัวเราเลยเร่อง